ไป
ไปพร้อมเดือนหน้าแล้วกูอะ
พร้อมไหม
การ ไม่ต้องล็อกพอ
ตอนนี้ อยู่ที่โรงแรมนะ ตอนนี้เราจะเก็บความทรงจำให้ได้เยอะที่สุดนะฮะ ของพี่เขาพี่ปี4โอ้ my god นู่นเขานั่งกันเต็มเลยแล้วเพื่อนเราไปไหนอะ
ยังไม่มามั้ง
ตอนนี้เราจะไปไหน
รอเพื่อน
ไปฝั่งไหนนี่กูโคตรอายเลย
กูก็อาย
<laughs> ไปตามมา ดูเพื่อนใส่ชุดอะไรครับ
อุ้ยดับ
<laughs> ไม่ทำนะ
เอ๊ะเราใส่ธรรมดามาครับ
ดูชุดดิ อันนี้ชุดแนวสงกรานต์นะฮะ
สงกรานต์
<laughs>
สบายสบายจัด
พี่เขาเยอะพี่เขาอยู่เยอะแล้ว
ข้างในชุดขาว
วัด
สุดหล่อ
ตอนนี้รอคนยาวๆนะครับผม ตอนนี้5 โมงแล้วนะครับผมเดี๋ยวก็ลงทะเบียนแล้วแหละนี่5 โมง 5 โมง โอเคครับผมตอนนี้เลยเวลาไปประมาณ12 นาทีแล้วตอนนี้อาจารย์มาแล้วนะครับผมคนก็กำลังเริ่มมาสไปเดอร์แมนนะครับตรงนั้นนะฮะสไปเดอร์แมน นี่คุณกายของเรานะครับวันนี้
ไม่อุดสีเทาไงเนี่ย
ไม่ยังไง
แบบลูกเศรษฐีบางตัวเป็นเด็กเรียนไง
เออ ที่จริงแล้วผมเป็น ประธานบริษัท
ยิงกู
ประธานบริษัทนะฮะ โอเคนี่คุณอัด นี่คุณมาในทีมพาเทลแล้วคุณใส่อะไรมาเนี่ย นี่พาเทลของคุณใช่ไหมนะ
ใช่ครับไม่กางเกง
เกงพาเทลนะครับผมแล้วก็เสื้อนะฮะเป็นแบบที่ว่าเสื้อของอะไรนะ
โดเรมอนไหมเนี่ยชุดเที่ยชุดอะไรเนี่ย โดเรมอน
ไม่ เราดูงานเราดูงาน
ครับ
อันนี้คุณใช้กล้องอะไรครับ
M50 ครับ
ใช้เลนส์อะไรครับ
เลนส์50 มิลครับกับเฟส เลนซี่
แฟลชนี้โคตรแพงเลย1,600อ่ะ
เอาไอ้พันกลางอ่ะ
นู่นบรรยากาศภายในนู่นอ่ะ เดี๋ยวเรายังไม่เข้าไปด้านนู่นอ่ะ โอเคครับตอนนี้กำลังจะเดินเข้าไปนะฮะ โอ้ ตอนนี้อาจารย์บอกว่าให้ปีหนึ่งเข้ามาได้ปีสองปีสามอย่างเงี้ยตอนนี้
นั่งเลยครับ
จะนั่งไหนจะนั่งไหน นั่งนี่
ในโซโซ่อยู่ไหนครับ
ไม่งั้นลอง มึงถ่ายรูปไหมถ้าถ่ายรูปต้องถ่ายคนนี้
ตรงนี้ดีไหมตรงนี้ดีนะ
ตรงนี้อ่ะนั่งเลย
เอานี่แหละ
ขอนั่งขอบได้ไหม
ขอนั่งตรงนี้แล้วกันผมจะถ่ายรูป ไม่ต้องมึงนั่งเลยเดี๋ยวกูไปนั่ง
เชิญนั่งนี่
นั่งไหน
ที่นั่งเรานะครับผมวันนี้ อันนี้ปีหนึ่งเข้ามานะ เหมือนจะมีประกาศอะไรแบบเซอร์ไพรส์พี่ปีสี่อะไรเงี้ย พี่ปีสี่อยู่ด้านนอกนู่นน่ะ พนักงานน่ารักมาก นี่ไง ไม่ใช่ละ โอเคครับตอนนี้มีสมาชิกมาเพิ่มหนึ่งท่านนะฮะ
เยสคิมแมงรอ
บอล บอล
คิม
อาหารออกมา
อาหารออกมาด้วย
บุฟเฟ่นะครับ ทุกคนก็ทยอยเดินออกไปตักได้เลย
อ๋อ
Summer in the evening, fall is at your
ตบมือยังไงอ่ะไม่มี
คนเดินมาอย่าง หล่อเหลาและสวยกันทุกคนเลยนะครับ
จะมีอาหารออกมานะคะ แล้วเมื่อเรากินอาหารไปเสร็จแล้ว เริ่มอิ่มสักนิดนึงก็จะมีการแสดงโชว์ของแต่ละชั้นปี
ตั้งค่า กูเปลี่ยนละ
IT และ CS นะคะ เมื่อแสดงโชว์เสร็จแล้วสักพักก็จะมีการ เป็น กิจกรรมประกวดชุดแต่งกายของนักศึกษานะคะ ว่ามีใครได้ลำดับที่เท่าไหร่กันบ้าง แล้วก็จะมีกิจกรรมโชว์สุดท้ายเป็นของพี่พี่ปี4ค่ะ
เราประกวดด้วยเหรอ ไม่ได้ลงนะ เมื่อกี้เรา หนีออกมาจากงานนะ <laughs> ไม่ใช่ เราไม่ได้หนีออกจากงานเรามีธุระนิดหน่อยเราจะไปรับดอกไม้นะครับผมสั่งดอกไม้วันไปชิมนะ แต่ไม่รู้เขาอยู่ไหน อยู่โรงจอดรถ จอดรถไหน ซ้ายหรือขวา ตรงนู้นแน่เลยนะฮะ ตรงไหนวะ <laughs> ไม่รู้ อ๋อ เจอแล้วเนี่ยครับ นี่นะครับ เราได้ดอกไม้มาแล้ว ปัจฉิมวันที่ 14 เจอกัน
นะคะ ก็สุดท้ายนี้นะกล่าวมาหลายรอบคำว่าสุดท้ายสุดท้ายนี้ก็
Summer in the rearview.
เอาไว้ว่าจะส่งใครเข้าประกวดนะคะ
เคยไปเอาจานใหม่เลย
เล็งเอาไว้นะคะว่าใครแต่งกายวันนี้มีแมวมองคนไหนว่าแต่งกายแล้วโดน
เดี๋ยวลงกูอีก
ตา นะคะโดนใจกับ
ไอ้พวกนี้มันกินโหดกันจังวะ
น้องๆเพื่อนๆยังไงเนาะนะคะซึ่งเรามีเงินรางวัลสำหรับในการประกวดชุดแต่งกายนะคะของวันนี้ด้วยนะคะ
ก็กูกินโหดแล้วนะ นี่ยังไม่เอาจริง
การประกวดชุดแต่งกายนะคะโดยจะให้นะคะกรรมการตัดสินเรามีกรรมการตัดสินให้อาจารย์นะคะที่มาในวันนี้เป็นกรรมการตัดสินนะคะว่าจะให้ใคร
อร่อยไหม อร่อยไหม
กิจกรรมของเรา นะครับโอ้ตบมือนะครับตบมือนะครับ
ไม่เอานะ
มาครับมาครับมาข้างหน้าแล้วข้างหน้าเลย อาจารย์ชื่อมนทาครับ โอ้ยอาจารย์ชื่อเขาตบมือ ได้ครับโอเคได้ครับได้ครับโอเคครับผมตบมือนะครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ ตบมือให้อาจารย์ทิพย์ด้วยค่ะ
โอเคครับได้สมาชิกแล้วยืนประจำที่เลยครับผม เชิญครับเชิญครับเชิญครับ เดี๋ยวขอยืนก่อนนะครับแป๊บนึง
มิน
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
มิน
กี่คนแล้วอ่ะ
ไอ้มิน
ใกล้เก้าอี้นะครับเดี๋ยวยืนใกล้นะครับ อันนี้รอบวอร์มนะครับเก้าอี้ปริพล
อุ่นเครื่องนะคะอุ่นเครื่อง
เฮ้ยไม่มีคนออก
อันนี้วอร์มครับวอร์มรอบแรก ผมจะออกไปตัวนึงนะครับออกไปตัวนึง
โอเคค่ะ
เอาออกไปตัวนึง
มีการวอร์มนะคะวอร์ม
ตอนนี้มีเลขให้เลือกค่ะระหว่าง1 2หรือว่า3เลข2นะคะ
ต้องกูยืมเลนได้ไหม กูยืมเลนสักแป๊บได้ไหม
แป๊บนึงแป๊บนึง
เราจะให้ดูรูปแค่3วินะฮะแล้วก็มีเวลาว่างแค่10 วิ
อันนี้จะเป็นรูปแรกนะคะ เกมแรกนะคะ
รูปเลยวะ มองไม่เห็นครับ
เฮ้ยเขาเติมตากันว่ะ
เฮ้ยผมว่ามันเหมือนไอ้นี่เลย ตัวที่มันอยู่ในโดเรมอนอ่ะ
มันคือโดเรมอน
มันคือโดเรมอนเหรอ
มันคือโดเรมอน
อังอังอัง
กี่โมงแล้วเพื่อนตอนนี้
กูคุยกับแฟนเก่าอยู่
กี่โมงแล้ว
ตอนนี้ สองทุ่มครึ่ง
สองทุ่มครึ่งแล้วยังไม่ได้กลับบ้านนะครับผมไม่ได้วันนี้เขาบอกว่ากลับกี่โมงนะเขาบอกว่ากลับประมาณเที่ยงคืนวะ
4 ทุ่มเที่ยงคืน
4 ทุ่มเที่ยงคืนประมาณนั้นแหละก็เลยได้กลับ ตอนนี้ออกมาถ่ายรูปอยู่กับเพื่อนนะครับ กิจกรรมสนุก หน้าอย่างขาวอ่ะ
อะไรนะมีคนเสนอทีม
เราต้องบอกในเบื้องต้นก่อนนะคะ รอบนี้นะคะเราจะประกวด
พี่บัง พี่บังกู
แล้วก็
มาเลยโอ้ยสองคนนี้เด็กเด็กมาก
เป็นที่หนักใจของกรรมการนะคะกรรมการอาจารย์เล็งเลยนะคะ
ผมว่า ผมได้ตัวอย่างคู่แรกแล้ว เดินโชว์ตัวเป็นคู่
อ่ะเดี๋ยวแบบนี้ เราจะให้เดินขึ้นบนเวทีแล้วลงมายืนที่เดิมโอเคไหมคะ
ได้
5 อันดับนะคะเราจะมีเงินรางวัลหนึ่งก็คือชนะเลิศรางวัลที่หนึ่ง รองชนะเลิศ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งรองชนะเลิศอันดับสองแล้วรางวัลชมเชย2 รางวัลโอเคไหมคะ รางวัลที่หนึ่งเงินรางวัล 1,000 บาท รางวัลที่สอง500 บาทค่ะรางวัลที่สามก็500 บาทเช่นเดียวกัน นะคะรางวัลชมเชย
ไอ้ต้องมันปรับทิ้งเอาไว้ไงใส่มันต่ำ
นะ
ปรับเพิ่มอีกไอ้ตัวปรับเพิ่มขึ้น
พร้อมไหมคะเพลงพร้อมไหมคะ
อันไหน ลบหน่อยอัด
อาร์ตพยายามไม่ทันไอ้ดีให้ท่านไอ้ดีไอ้ เอาไม่ทันเหลี่ยมนู้น เออนั่นแหละ ไม่ทันเลยอ่ะไม่ ถ่ายเลย ดี ขาตั้งกล้องก็ไม่เอามาไอ้เหี้ยส้นตีนสัตว์
ลงมานิดนึง ปลานี้
50ไงปกติ
เท่าไหร่50หรอ ได้
แป๊บแป๊บแป๊บ
โอเค โอเคไหมคะไอทีสอง พร้อมไหมคะ เบาบางเลยนะคะข้างหลังเนาะ ใครที่อยู่ในห้องน้ำนะคะก็รีบๆเข้ามานะคะ
กูปวดหัวกูเดินเข้ามากูต้องไปทำอะไรวะเนี่ย
นักศึกษาทุกคนนะครับ ก็วันนี้พร้อมหน้าพร้อมตานะ
อย่างหรือแค่ว่าเราเพราะว่าเราขี้เกียจหรือว่ามันมีเหตุผลหลาย ๆ อย่างเล้าเข้ามาจนไม่ได้ทำไป ก็ ตอนนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่
ก็มาเจอกันตามทีแล้วก็คงไม่มีโอกาสได้เจอกัน ขอให้เรียนดีใช้ชีวิตไม่เจอภัย ถ้าวันไหนไม่ดีก็ให้เรามาเจอกัน ถึงจะแยกทางกันแล้วขอให้พวกนายโชคดีไป เฮ้ยเพื่อนกูคิดถึงเสมอ จากกันเลย ชีวิตกับพวกมึง คิดถึงเสมอ เฮ้ยเพื่อนกูคิดถึงเสมอ เพื่อนเอ่ยอย่าจากกันเลยอยากจะใช้ชีวิตกับพวกมึงให้นาน พอเราจบปี4แล้วพวกเราคิดว่าโคตรเซียนคิดถึงตอนอดีตทำไมพวกเราไม่ชอบเรียนในตอนเรียนเราอยู่ด้วยกันทุกคนสนุกและโคตรเพียมันอาจเป็นหนึ่งปัจจัยด้วยว่าทำไมเรามาอยากจะพูดจากใจอยู่กับพวกนายและคุ้มค่าและเรายังจำไม่ดีว่ารูปที่ถ่ายมันหลุดมากเราจะไม่เจอกันแล้วอยากให้เวลามันหยุดถ้ามีเรื่องที่อยู่ในใจว่าที่ผ่านมาสนุกมาก ใครเคียงแต่มันใจเพียงถึงมันจะดีแต่มันใจเรียนถึงมันจะไม่ดีถึงโคตรเซ็งแต่มันก็ดีกว่าใกล้เคียงได้แค่เพียงมันคนยังหามองไปแล้วมันจะทางไกล ลอกกันว่าจากสามกองจนไกลถึงลาไวและตามไปเพื่อนวันที่เราตามนัดเพราะคำว่าเพื่อนตอนนี้ของเรามันไม่มีวันสายนับจากตอนนั้นมาถึงตอนนี้แล้วมันก็นานนะเพราะคำว่าเพื่อนของเราถึงจากไปไกลก็ยังมีความหมายเยี่ยม เพื่อนเอ้ยไม่จะจากกันเลยจะใช้ชีวิตกับพวกมึงให้นานคิดถึงเสมอเฮ้ยเพื่อนคิดถึงเสมอ เพื่อนเอ้ยไม่จะจากกันเลยจะใช้ชีวิตกับพวกมึงให้นาน
ตอนจบสักคน
ต้องขอบคุณเพื่อนขอบคุณอาจารย์ขอบคุณพี่ที่จากไปนะครับคุณน้องที่อยู่ที่นี่ผมสีทุกคนครับที่อยู่ที่คอมนะครับ ท่านที่อยู่แล้วก็จากไปแล้วขอบคุณมากครับสิ่งที่ทำให้แบบสิ่งที่มีความหมายนะครับขอบคุณมากครับ
ถึงมันจะบอกค่าเราให้ ทางที่มัน
ในเวลากลับบ้านแล้วนะครับ
หรือว่าไง
มึงอ่ะ
กูกลับบ้านดิกูต้องไปทำงาน
สารบัญยังไม่ทำที เห็นไหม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  ฝ้าเริ่มขึ้นแล้ว
เริ่มเหนียวแล้วนี่เอาไอ้เหี้ยฝ้าขึ้นหมดเลย
อากาศมันเย็นเนี่ย
เจอกันนะครับ Yes รถจอดไหนวะเนี่ย บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย มา ตอนนี้ไม่กูคุยกับกล้อง ตอนนี้เรา จะกลับบ้านแล้วนะครับผม มืดไหมล่ะ ตอนนี้4 ทุ่มใช่ไหม 4 ทุ่ม โอ้4 ทุ่มแล้วโคตรเร็วอ่ะ ปิดเลยปิดเลย ไปครับเจอกันที่บ้านนะโอเคครับตอนนี้ถึงบ้านแล้วนะฮะก็เดี๋ยวก็น่าจะเล่าไอ้เรื่องของ งานใบเนียมันจัดขึ้นมาทำไมอะไรประมาณนั้นแล้วเป็นธีมอะไรจัดสถานที่ตรงไหน เพื่ออะไรจัดงานประมาณนั้นนะฮะตอนนี้ผมถึงบ้านแล้วก็เขาเรียกว่าอะไร จัดการตัวเองสักพักแล้วก็นั่งตัดคลิปไปนิดหน่อยนะครับไม่ได้ตัดคลิปเดี๋ยวเขาเรียกว่าเอาคลิปลงใน คอมนะฮะเพราะว่า เมมผมอ่ะมันเต็มทั้งหมดเลยแล้วทีเนี้ยผมกลับบ้านปุ๊บมันไม่สามารถอัดต่อได้นะฮะก็เลย ถึงบ้านก่อนแล้วค่อยมา เอาเมมลงนู่นแล้วก็ format แล้วก็อัดอีกที ขออธิบายนิดนึงนะครับผมงานนี้เป็นงานบายเนียจัดขึ้นมาเพื่ออำลารุ่นพี่ปี4ที่จบไปนะครับหรือว่ากำลังจะจบประมาณนั้นแหละให้ปี1ปี2ปี3ได้ร่วมงานนะครับวันนี้เป็น ธีมนะครับธีมอาจจะเป็น ธีมงานแต่งพาสเทล ไม่ใช่งานแต่งเป็นพาสเทล เป็นธีมพาสเทลสีอ่อนๆอะประมาณนั้นอะ ผมก็เลยใส่ชุดนั้นไปชุด ฟ้าๆอ่อนประมาณนั้นสถานที่ในการจัดก็จะผมไม่มั่นใจชื่อผมขึ้นตรงนี้นะ ถามว่างานสนุกไหมผมคิดว่ามันก็โอเคนะเพราะว่ามันก็เป็นแบบการอำลารุ่นพี่อะเนาะที่กำลังจะจบไปนะครับตาผมแดงอะเห็นไหม เวลาจัดอะ ประมาณ5 โมงเย็นถึง4 ทุ่ม5 ทุ่ม ประมาณนั้นครับจัดก็หลายชั่วโมงในการจัดนะครับโอเคครับทุกคนไว้เจอกันใหม่น่าจะ เวลามีคอนเทนต์หรือว่างานอะไรแบบนี้ผมไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปนะเพราะว่ามันก็ไม่รู้จะถ่ายอะไรอะตอนนี้คือพอมีกิจกรรมอะไรแบบนี้คือชอบนะชอบแบบอาจจะอัดคลิปอะไรอย่างนี้ นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วบ๊ายบายนะครับ ไม่มีอะไรแล้ว